จากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับคุณหญิงหมอนั้นเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะแล้วคุณหญิงหมอนั้นก็เป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ในการชันสูตรร่างของคุณแตงโมเขาในครั้งที่สองก็เห็นกับตาเลยอะว่าขณะที่ชันสูตรนั้นน่ะคืออะไร บอกว่าการ ทดสอบเมื่อวานนี้คือการจำลองการตกเรือเนี่ยนะครับไม่ใช่การตั้งสมมุติฐานใหม่ขึ้นมาแต่เป็นสมมุติฐานเดิมที่ถูกกันออกจากสำนวนคดี คุณหญิงหมอกำลังเน้นไปที่เรื่องของพนักงานที่สืบสวนสอบสวนในกระบวนการยุติธรรมครั้งที่แล้วว่ากันบางสิ่งออกไปจากสำนวน ส่วนตัวมองว่าการจำลองเหตุการณ์นั้นเป็นกระบวนการหาข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาศาสตร์รูปแบบหนึ่งไม่ใช่การแสดงละครแต่อย่างใด ยิ่งมีการจำลองให้คนตกจากท้ายเรือซ้ำๆซ้ำๆหลายครั้งเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ได้คำตอบที่ชัดเจนถึงกระบวนการการทำงานของใบพัดเรือที่มันหมุนไปข้างหน้าซึ่งมันก็จะไม่มีทางดูดให้คนนั้นลงไปแต่มันจะผลักให้คนออกไป มันก็เหมือนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่อย่างที่ใครทราบครับว่าประดิษฐกรรมหลายอย่างในโลกนี้ก็เกิดมาจากการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนครั้งกว่าจะได้บางสิ่งออกมาที่เป็นสูตรสำเร็จ คุณหญิงหมอบอกอีกว่าส่วนตัวเห็นร่างของแตงโมในการชันสูตรครั้งที่2กับตาตัวเองไม่ได้ปักใจเชื่อเลยว่ารอยบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณต้นขานั้นมันคือแผลที่มาจากใบพัดเรือ แล้วคิดว่ามีความเป็นไปได้เพียง 5% เท่านั้นแต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้อยากก้าวล่วงเพราะว่าตนนั้นไม่ใช่ผู้ทำการชันสูตรแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของสำนวนคดีด้วย ส่วนตัวนั้นไม่เชื่อ ส่วนตัวไม่เชื่อครับใช้คำว่าไม่เชื่อไม่เชื่อคำให้การของคนบนเรือเพราะว่าขัดแย้งกับข้อเท็จจริงและเชื่อหลักวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้มากกว่าฟังคุณหญิงหมอดูฮะ
ตื้นเป็นก้างปลาค่ะ แผลอันเนี้ยโดยหลักวิชาการ มันคือการที่เรือกับร่างแล่นสวนกันค่ะ เมื่อเรือกับร่างแล่นสวนกัน มันไม่ใช่เรือกับร่างแล่นจากกัน ก็แปลได้ว่าคำบรรยายว่าตกท้ายเรือ มันไม่เข้ากันกับแผลที่เกิดขึ้น ถ้าถามหมอหมอไม่เชื่อคำให้การหมอเชื่อวิทยาศาสตร์ค่ะที่ย้อนไปที่กลุ่มคนบนเรือนะ ย้อนไปที่พนักงานสอบสวนว่าคุณทำอะไรอ่ะคนมันถึงไม่เชื่อกันทั้งประเทศแล้วก็หลายประเทศใช่ไหมคะ
คือก็ต้องบอกว่าจากสิ่งที่สัมภาษณ์คุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยนะฮะมันก็ทำให้หลายอย่างนั้นคนกลับมาให้ความสนใจกันเพราะก็ต้องบอกว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์นั้นก็เป็นผู้ที่สังคมให้ความเชื่อถือแล้วคุณหญิงหมอออกมาบอกแบบนี้ปั๊บคนก็เลยยิ่งกลับมาให้ความสนใจกันใหญ่